นายทิติพรทองดีพันธ์ ผู้อำนวยการสวนสัตว์อุบลราชธานีเปิดเผยว่า ในเทศกาลสงกรานต์ปีนี้สวนสัตว์อุบลราชธานี ขอเชิญนักท่องเที่ยวร่วมงาน เที่ยวสงกรานต์มาเบิ่งสัตว์ สวนสัตว์อุบลราชธานี ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว ให้ประชาชนได้คลายร้อน และสืบสานประเพณีสงกรานต์ปีใหม่ไทย สร้างความรักความอบอุ่นในครอบครัวนักท่องเที่ยวจะได้ร่วมกิจกรรมส่งน้ำพระพุทธรูป รดน้ำขอพรจากผู้สูงอายุ ลานธรรมอุปถัมภ์สัตว์ป่า ร่วมสมทบทุนโครงการอุปถัมภ์สัตว์ป่า เย็นและชุ่มฉ่ำกับอุโมงค์หมอก มาสคอตพาเพลิน สาดน้ำกับมาสคอต การเล่นเกมรับของรางวัล ชมการแสดงความสามารถของสัตว์ ป้อนอาหารให้นกซันคอนัว และพิเศษสุด สวนสัตว์อุบลราชธานีเปิดโอกาสให้เด็กๆลงเล่นน้ำในสระน้ำตกที่มีความเย็นและสะอาด พร้อมห่วงยาง และลูกบอลหลากหลายสีสัน ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเที่ยวชมสวนสัตว์ฟรี สวนสัตว์อุบลราชธานีเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดราชการและวันหยุดนักขัตฤกษ์ สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง ศูนย์ เก้า สาม หก เก้า หรือที่แฟนเพจสวนสัตว์อุบลราชธานี อุบลซู
อ่ะตรงอุโมงค์หมอกไม่เอาเหรอแม่ แม่มัสคอตเอาตรงอุโมงค์หมอกเอาไหม
สาดน้ำไปลูกสาดน้ำ